พระธาตุนาดูน ศูนย์รวมจิตใจ น้ำดูนใสศักดิ์สิทธิ์ งามวิจิตรสวนวลัยรุกขเวช เขตปรางค์กู่สันตรัตน์คู่เมือง ลือเลื่องอารยธรรมจำปาศรี
ดีใจอยู่ค่ะ
ดีครับ เหนื่อยแต่ก็มีความสุขครับ
เฮียกวางครับปั่นจักรยานเป็นชีวิตจิตใจ นั่นลืมเลยขับไปขับมาเห็นไหม
ขอนแก่นสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดทุก ทุกคนที่มาในวันนี้คงจะเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันและมีอะไรเราส่งข่าวกันนะครับ
ป๊อปพนมไพรครับ ผมจำได้ครับ เจมส์ ศรีสะเกษครับ แล้วก็อาจารย์ อาจารย์ธีรพันธ์ครับบุรีรัมย์ครับ นะครับ เชิญเลยครับถ้าเสร็จแล้วเชิญบุฟเฟ่ตามอัตยาอัตยาศัยนะ
ผมไปนะ จะไปสภา ผมจะไปสภา
หลังจากที่เรามาถึง สถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชนะครับ หลังรับประทานอาหาร กลางวันเสร็จเราก็จะไปนมัสการองค์พระธาตุนะครับ ซึ่งเหล่าสมาชิกพวกเราก็เข้าแถวถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันที่หน้าเรือนพระเทพครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
หลังจากที่เรามาถึง สถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชนะครับ หลังรับประทานอาหาร กลางวันเสร็จเราก็จะไปนมัสการองค์พระธาตุนะครับ ซึ่งเหล่าสมาชิกพวกเราก็เข้าแถวถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันที่หน้าเรือนพระเทพครับ
เอาแวะแวะอยู่นี่ละเข้ามาครับรับประกันความอร่อย กินแล้วปฏิว่าเออคือโพดแต่คือยินสนันไว้ดีตัว
พระธาตุนาดูน พุทธมณฑลแห่งอีสาน ตั้งอยู่ที่บ้านนาดูน อำเภอนาดูน ดินแดนแห่งความเจริญรุ่งเรืองของนครจำปาสีในอดีตกาล ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบห้า สมัยทวารวดี หรือเมื่อประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปีที่ผ่านมา หลังจากมีการขุดพบพระบรมสารีริกธาตุในตลับทองคำ จึงได้มีการก่อสร้างพระธาตุ แล้วอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นประดิษฐานในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบ พระธาตุนาดูนจึงเป็นศาสนสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของพุทธศาสนิกชน ที่มาสักการะบูชาในวันสำคัญทางศาสนาของทุกปี โดยเฉพาะช่วงวันมาฆบูชา
บุญร้อยกับมนุษย์ร้อยหนก็สู้กับทำกับพระภิกษุใช้วิบากกรรมที่เคยกระทำมาเราก็ยังเวียนกันนะครับ
พวกเราก็ได้เข้าไปนมัสการองค์พระธาตุนะครับ ซึ่งเหล่าสมาชิกพวกเราก็ตั้งใจมาด้วยความศรัทธานะครับ แล้วก็ทำตามที่ตัวเองได้คาดหวังไว้นะครับ และอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับที่มหาสารคามครับ
ชาเท้าชาอัมพฤกษ์ปวดหัวมึนงงปวดต้นคอไซนัสภูมิแพ้เส้นเลือด
มะม่วงครับมะม่วงครับ
ค่ะ ก่อนน้ำทำให้กลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อยากไม่หาสิบขั้นห้ามาเที่ยว
หลังจากการนมัสการพระธาตุนาดูนเรียบร้อยแล้ว บางท่านติดภารกิจจึงได้เดินทางกลับก่อน และยังมีอีกหลายท่านก็ยังตั้งใจที่จะปั่นจักรยานเพื่อปิดทริปนี้ให้ได้
ทางแยก
<laughs>
ครับก็สวย อาการสาหัสครับ เดี๋ยวนี้ อ่อนซ้อมไปหน่อย
น้ำแดงให้
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ
ขอบคุณที่เป็นที่คุณ เล่าใต้ครับ ครับ ครับ สภาพ อากาศ เราขี่ตามลมนะครับ แต่ว่า ค่อนข้างที่จะแดดแรงมากเลยนะครับ หลายคนก็เลือก ที่จะขึ้นรถ service นะครับ แต่ MCC เรา ไม่ขึ้นครับ ต้องไปให้ถึงมหาสารคาม
ไอ้พวงตอนนี้ไปเตรียมผลไม้กับน้ำรอ
เออยังยิ้มได้เลยสุดยอด
อะไรที่เนี่ย ห้าร้อยเมตรถึงบ้านเห็ดปวกแล้วครับ ถูกต้องครับเดินทางด่วนครับ เจอเขาไปข้างในครับ
กว่า สิบ ชั่วโมง บนเส้นทางสายวัฒนธรรมแห่งนี้ มิตรภาพ ความศรัทธาในพุทธศาสนา เป็นแรงผลักดันให้เหล่านักปั่นจักรยานได้ร่วมเดินทางสู่จุดมุ่งหมายเดียวกัน ใกล้ที่จะประสบผลสำเร็จแล้ว สู้ๆกันหน่อยนะครับ
ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที คณะจักรยานทริปนมัสการพระธาตุนาดูนก็ได้เดินทางมา เขตอำเภอเมือง มหาสารคามนะครับ
ประมาทครับ ภูผาม่านผมผ่านมาแล้วทริปนี้นึกว่าเด็กๆที่ไหนได้ แทบเอาชีวิตไม่รอดครับตะคริวทั้งสองขาเลย ต่อไปคงต้องซ้อมหนักถ้าไปอย่างนี้ประมาทไม่ได้ ไม่เข็ดแล้วครับ
ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ
โอกาสนี้หน้าครับ